สวัสดีครับนี่คือช่วง Mini Q&A นะครับผมนะจะเป็นช่วงที่อ่านคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยนะครับ เพื่อเป็นการคลายปัญหาให้กับท่านผู้ชมที่สงสัยนะครับผมอันแรกเลยนะครับ Emergency เนี่ยพี่ครับเวลาคนเราปกติไม่ทำอาชีพอะไรเลยเนี่ยจะพิมพ์แชทยังไงครับผมสอนหน่อยครับ อันนี้ไม่รู้จริง ๆ ครับ คือเป็นปกติของระบบเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมที่เราไม่ทำอาชีพอะไรเลยจะไม่มีแชทลับ เหมือนกับอาชีพตำรวจ หรืออาชีพนักดับเพลิง อาชีพ DOT นะครับที่จะมีแชทลับนะครับผมมันเป็นปกติของระบบเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมที่เราไม่ทำอาชีพอะไรเลยเนี่ยแล้วจะไม่มีแชทลับนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้มีแชทลับเนี่ยส่วนใหญ่จะคุยทางโทรศัพท์กันมากกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ Mini Q&A EP ที่ 1 นะครับ ใครมีข้อมูลสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อะไรที่ผมรู้ผมก็จะตอบอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะไม่ตอบนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์สงสัย ขอบคุณที่ท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ